ไปแมงวันกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนเด้อจ้าพอพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซองน้องเดือน แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยป้าโจ้ อืมแกงใส่เห็ดปวกพี่น้องใส่ผักใส่มักสไลด์
กินข้าวได้ใช่
เนี่ยเอาออกมาติ อันนี้เห็ดปวกพี่น้อง มีเห็ดเพาะนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเห็ดเพาะอืม แซ่บน้ำกันพี่น้องมีผักขยานะพี่น้อง ออกลูก กินมันจะกินกะ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเชิญน้องเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง สังเกต
สบายดีพี่น้องกินข้าว แกงหน่อไม้
สังเกตเหือไหมน้องเดือนพี่น้องเลย
ชิมือแม่น้องเดือนมัน
ผักขยาหรือว่าผักน้ำพี่น้องเลย
บ่เป็นพักเลยนะ
สังเกตน้ำ
อยู่ไทยสิมีอยู่บ่เนาะ
หรือกากสาก
ว่าอยู่ประเทศไทยสิมีอยู่บ่เนาะ
โอ้โห น้ำนี่พี่น้องเอ้ยปักมือแต่บ่ปักปากเงือดคือกัน
มันปักบ่ของกินไปกินอ่อนๆมันพี่น้อง ลองกินตัวแข็งๆมันแล้วมึงดู บ่ปักก็จนกันได้ขย่งใช่
สมตัวอ่อนมันน่ะ
สองเนื้อ
อืมให้ว่ามันบ่ปักปาก น้ำ รสชาติพี่น้อง หอมคืออันแมงแคงจิก หอมคือเหนียวแมงแคงจิกเนาะ กินอันเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย หอม อืม เป็นผักที่หอม
กินคือแมงแข้งจิกพี่น้อง
กินกับก้อยเพื่อก้อยปลาเจ้าสีขาวกันขนาดไปจังเนาะ
แต่ว่า รสชาติจะสมๆเออกินกับปิ้งปูปิ้งปลากระแสปิ้งกบปิ้งเขียดมันตัดมาลดข้าวเลย
อืม แบบ มันสมแล้วก็หอมพอ
เมื่อวานเนี่ยพ่อสาวกินกับปลากระป๋อง
อืมเดี๋ยวทิพนะ
เอาไปใหายแล้วนะเออ กินมึงดูจะว่าเขาเอากันบ่จัก
กินกับปลากระป๋องลองเบิ่ง
อืม
อืม
ใช่ป่ะ
อืม แซ่บอยู่
อืม
กรอบผักกรอบแห้งพี่น้องเอ้ย
ลองดู
เพราะว่า อันสดๆแห้งสิกรอบกว่านี้เพราะว่าเอามาคืนหนึ่งแล้วเนาะ
สังเกตน้ำ
แม่เลือดเอามาได้คืนหนึ่งละ
รสชาติ สองคืนแล้ว
สองคืนหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยน้ำได้ลูก
ได้อยู่ อีแค่ยังกินได้
กินได้อยู่ เฮ้ยกินกับปลากระป๋องอีก
อืม
เอ้าเพลงมีปลาตัวนี้มาปลาตัวนี้
บ้า สติบ่อยู่กับเหนือกับโตล่ะ
ดูจะตีขอไปใส่
โอ้กินบ่ได้หรอก
จะตีขอไปหาพ่อหน่อย
ข่อยยังเนาะข่อยนี่ผัวเฒ่าบ่ข่อย
อืม
ปวดขา
อืมหอมอันนี้เหรอ
เป่าสติบ่อยู่กับเหนือกับโตเพราะว่าอยู่นำผัวน้อย มันตาเพิ่นสิกินข้าวบ่อิ่มไปเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิจกแค่ซะดอกหน่อย
แพ้
อืม
เจ้าเสียปะ
อืม
อันนี้ปะกินปะ ยังเห็น
ลูกเก๋า ว่าบ่ม่วนแท้
กินกินเถอะ เอาจับมือปลาปอง
บอกเป็นตาบัง ตากระปัง ว่าเป็นตาบองอุ้ย
กินยากแต่มันมีน้ำพี่น้องแบบมันหอม
มันมีน้ำ มันมีน้ำผมก็กินบ่ได้บ่
อืม
บ่ได้กินแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ คืดอยากพี่น้องเลย แต่ว่าช่วงนี้ ไปดูพี่น้องกินข้าวบ่ตรงเวลาแล้วกระเพาะบ่ค่อยทำงาน
แม่
กินข้าวแต่สิบโมงมันยังบ่ย่อยอยู่
นะ
เฮ็ดพี่น้องอายตรวจเลยหอนๆเลยพี่น้องเอ้ย
อีแท้ไปเหน็ดเพื่อนตามาโอนา อีแท้เห็นตามาโอนาใส่เขาแล้วก็
กราบขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง
ใส่
อืมอืม
ใส่ชี ใส่หน่อไม้ อีแท้บ่ะ
อืม
คือตกลายอยู่ ตามาว่าตกบ่ลายแล้วอีอีแท้บ่ตกลายอยู่เขา
อืม
อย่าคือเฮาล่ะ
หูก็แห้งพอพี่น้องมันแซ่บ ที่ขาดบ่ได้คือเห็ดปวกเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ข้าวกินพวกมันสดๆนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเป็นหนึ่งอยู่ตู้เย็นหรือว่าเห็ดอะไรไว้ก็ มันบ่คักทอสดๆได้พี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดปวกกับตอนหน่อไม้อืม อืม อืม
นี่ตอนนี้ไงจะมา
อืม อืม
จ้า
หืม
เยี่ยมแม่ เยี่ยมแม่
อะไรมาจนตำหลุดบ่นะ
เยี่ยมแม่อืม
เสียงนางเอกมากเลยพี่น้องเอ้ย
น้องไอเออ
ซอยฮะ ซอย
เออ
พี่เมื่อคืนพี่
ซอยซอย
พี่เมื่อคืนพี่
เออ
เอาสอยเปิดให้น้องลูก
จ้างเอามันขาด
เปิดเปิดเลยเลย จูโทษไปทางพุ่นเออ
อืมตัวปวดไหม
อืมหวาน
บอกแม่
ให้ทำแม่ไปเก็บเก็บบ่อยู่สัน
อ้าว
โอ้ย
เก่ง
เสียงมากก่อนคนพี่น้องเอ้ย
น้ำบ้า
เออน้ำลูก
น้ำบ้าบ้า
น้ำ
น้ำบ้าบ้า
เป็นไข่พี่น้องเอ้ยน้องด่ากัน
แบบว่าเพิ่นมาเอามื้อนี้พักกันยา
แม่นเจ้า มันไปแกล้งมาใหม่เอาซะ
อืม
อยู่หน้า
น้ำบ้าบ้า
อืม
แล้วแบบว่าบอยู่ อะ
อืม
อืมเขา
ส่วนเห็ดปวก
มันเป็นยังไง
มันแพงกว่านี้
แรงวะ
อืม กินลำบากแต่พี่น้องเอ้ย ยืดยองยืดยองอยู่
มีน้ำเหรอเนาะ
อืมอืม เออเออ ปักมือฉัน น้ำของมันช่างรุนแรงเสียเหลือเกิน
สดจากยากเลย
เป็นไง
มือเบื้องเดียว
มือเบื้องบัดอุ้มลูก บะ
โอ้เราเป็นลาย
อืม
ต้อง เออปลากิน
อืม
กินยังได้บ้าง อืม
ดูตับกินบะ ดูปลากิน
อืม
ปาก
หนัง
ปากจนเวอร์พี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนเลย
สมบะ แม่
กินทรมานเลย บ่กินบ่อยาก จำบ่ขาวเพิ่นเต็มอยู่ปลากระป๋องนี่
เอาโรงเรือน เผ็ดฮ้อนพี่น้องเอ้ย ขนหาตอนเห็ดปวก
ใน เอฟ ซี จะมากินยากปะเนาะอยากกินทำไมน้องเดือน บ่ได้พี่น้องก็แซ่บ
มา ก็บอกก็จะกับกับกับทิ้งโลด แบบ
อืม
อย่าเป็ด
บ่ได้ทรมานแต่เก็บแต่กินพี่น้องเลย เก็บก็ทรมาน
เนี่ย ดา ดา มาดาดาดา
ไปใช้ได้บัด ลองตก
มา ดาดา
อย่าไปอย่าไป
อืมเอาเซ็ตบัดนี้
เอา
อืมอืม หน้างามๆเดี๋ยวไปให้ป้าลุงเบิ่งบ่ อืม น้ำลูกน้ำ มันก็แล้วออกหน้าหน่อย
ยัง
หาตัดคันจะดูไป
ไปซึกมือใด
ตอนแม่แหละอยู่ในเงินป่ามวยนะเขาไปเล่นเงินอีแพ้เอื้อจันจาดีอีกบ
หมดจักรัดมาไว้
อยากไปอยู่ที่เจ้ากันเลย
อันไหนอีแพ้เขาออกหน้าน้ำเอื้อจัน
อืม
นะ
อืม
ตอน
น้ำลูกป้าป้า
หากดีอยู่เฮือนมือเดียวในหาทางอยากไปอีกแล้วพี่น้อง เอ้ย
เขาก็อยากออกหน้าอีหลานเสียง อยากหน้าเด็ก แม่ เออตาจันเด็ก
ไปล้างเทียงพอมื้ออื่นมาลูกไปแต่เช้าเลย
อื่นอยู่จังหลังไม่ได้บ่
โอ้ย
ไปแล้วเขาก็จะนั่งไปเลยค่ะ
อืม
วันไอ้พวกเรายังล่างเลย
อืม
จ้า
เอาเอา
คุณแม่พอเอาไปล้างเที่ยง
เกม
มื้ออื่นพยายามบ่มีหมองนางมาไปจูมให้
นี่
อืม
นี่
อืม
นี่
สบายเลยพี่น้อง อิ่มละ มาเลย
มีเมียดูทำเป็นบ่น ลาแล้วปะลูกคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนโอ้โห